ตัวอย่างหนัง
Venom
The Last Dance
ไปชมกันครับ
ชมกันครับ ตัวอย่างสุดท้ายแล้ว
อย่า เปิดมาก็เอาเลยเว้ย
This is your captain speaking. If you look out to your left, you'll see a beautiful view of the Grand Canyon.
เกาะเครื่องบินวะ
เลิศ beautiful view
Beautiful เนี่ย
เนี่ย
100 ปีแล้วเหรอ มาเวล
You're not going to like this.
อื
No, I can't absolutely
มเป็นล่มได้ด้วย
เหมือนมันเป็นได้ทุกอย่างเลย
Has found us. Who sent that thing? My creator. Of course.
The symbiotes didn't come here by accident.
Symbiote
They were running.
From what?
อืม
จักรวาล monster เลย
What's his name then? No. We have something he needs.
เนี่ย
As long as it lives, everything will end. What are we doing?
เหมือนโดนรัฐบาลไล่ล่าเปล่า
Why do you keep knocking people out?
ตบทีเดียวหลับเลย
What is wrong with you? I'm sorry. We've come a long way, you and me.
This world can't survive if you stay together.
But I need him.
เนี่ยอ
เ
อือหื
ย่างเท่
อ๊ะโคตรเท่
อ
อย่างเท่อีโด
We are bad people. There comes a time in every man's life where you have to make a sacrifice.
คุณไหม
คุณนะ
เออ
เออ
I'm with you to the end.
วีนอม
No, this is all the money that we have. What is this feeling? It's like
This feeling?
It's like all of my problems have gone away. I think you broke my foot. Eddie, I need more money.
อืม เป็นไงบ้างความรู้สึกหลังดู
ดูจบแล้วคือไปดูในโรงให้ได้
ตัวอย่าง โอ้โหเคยดูภาคก่อนหน้านั้นบ้างไหมฮะ
แน่ๆดูดู
อ๋อ
ดูทุกภาคเลย
ภาคนี้ก็ ผมว่า Venom จะมีความแบบเลื่อมๆมีความแบบ
ยังไง
ตัวมันอะ
มัน
มันใน
ตัวเขา
ใช่ไหม
ภาคเนี้ย
มีความมิบมับเหรอ
มันจะมีความรู้สึกแบบ
ยังไง
มันวาวเหรอดู
มันเหมือนจับ
เออ
นุ่มนิ่ม
ปลา
เหมือนหมูเด้ง
มันใช่ไหม
เหมือนจับปลาดุกอะ
อ๋อ
มันใช่ไหมลื่นๆอย่างเงี้ยเออ
<laughs> มัน มีความลื่นๆใช่ในภาคนี้นะเท่าที่ผมเห็นของ
เออ อืม
ผิวกายเขาอะ
อืม
อ่า
จะ
อืม
ไม่ค่อยแบบเหมือนภาคที่แล้วแล้วภาคนี้จะแบบดูมีความ
อ่าอ่าอ่า
เหนียวเหมือนเอเลี่ยนอะ
เหนียวเออภาคที่แล้วมันจะดูเหมือนใส่สูทเวลาแปลงร่างอะจะมีความเป็นสูท
อ่า
เป็นความเป็นสูตรเป็น universe แต่นี่คือแบบ
มีความ แมทแมทหน่อยหน่อย มันเลื่อมเหมือนแบบเออเอเลี่ยนจริงๆอ่ะเออ
มีเรื่อง เอเลี่ยน <laughs> เนาะอาจจะมีความแตกต่างจากภาคก่อนอะไรเงี้ย
แล้วเออ
ใช่
แล้วก็
แล้วดูเหมือนภาคนี้มี symbiote คือหลายตัวนะ
มีหลายตัว
ไอ้
อืม
ที่อยู่ในตู้อะเห็นตัวอย่างอยู่เออ
ใช่ก็คืองัดมาจาก comic เลยอ่ะใน comic คือก็จะสู้กับพวกสีต่างๆ
อ่า
อืมอืม
ก็จะเป็นสี
อ่า
อืมแดงอืม
แดงดำมีสู้กับอันนั้นอันนี้เนี่ย
อืม อืม
ตัวที่เกิดจาก ตัวพ่อแม่มันอ่ะจะเก่งกว่า
อ่า
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
อ่า
สมมติว่ามี Venom ตัวนี้ใช่ไหม
เออ
แล้วก็มันให้กำเนิดตัวนี้มาตัวเนี้ยจะเก่งกว่าตัวก่อน
อ๋อลูกจะเก่ง
อ่า
มันจะมีความท้าทายว่า
กว่าอ่า
มึงจะเอาชนะไอ้ตัวก่อนๆหน้านั้นได้ยังไง
ได้ยังไง
และอีกฉากหนึ่งที่ชอบเนี่ย
อืม
มันแตะอะไรอ่ะสิ่งมีชีวิตนั้นอ่ะจะเป็นเวนอมเลย
ก็จะเป็นเขาเลยใช่
เออ
ที่ในเห็นเนี่ยมีม้า
มาโคตรเท่
แต่ม้าโคตรเท่เท่
เท่มาก
<laughs>
มาก
ม้าแล้วลิ้นแบบตีแก้มอะไรเงี้ย
เออ
<laughs> แต่มันเท่มากเออ
แล้วก็ปลาที่เห็นนะ
เออ
อืม
แต่ไปดูลุ้นในหนังว่ามันจะมีแบบแตะอะไร
มี
อืม
ได้บ้างอะไรเงี้ย
มันต้องมีมากกว่านั้นแน่นอนเลย
มันว่าภาคนี้น่าจะสนุกแล้วก็
ใช่
อ่า
ผมว่ามันน่าจะจบไตรภาค
อืม
ของซีซั่นนี้ละที่
วีนอม
อืม
เป็น Venom แบบ
อ่า
1 2 3อันนี้น่าจะเป็นไตรภาค box set จบ
อืม
สามภาค
เพราะว่าหนังของมาเวลก็อยู่เนี่ยสามภาคก็จบ
สามภาคจบสาม
หลายเรื่องละ
สามภาคจบ
ภาคจบ
เออ
แต่อันนี้ก็คือผมไม่รู้ว่าจะไปเกี่ยวจักรวาลกับ
อืม อะไรไหมเออ
Spider-Man หรือเปล่า
อาจ
อ๋อ
ตอนสุดท้ายอาจจะเข้าก็ได้ end credit หลัง
เป็น
เออ
เครดิตอาจจะเข้า
ไปได้ end credit แล้วเป็นสไปเดอร์แมน
ใช่อันนี้
อ่า
เพราะว่า
คือต้องรอชม
ตอนสุดท้ายเขาก็บอกแล้วว่าเราเป็นตัวร้ายกันใช่ไหมจ้ะใช่สิครับไง
อ่า อ่า
ใช่สิครับ
ใช่สิครับ
ขอเงินหน่อย
ใช่
<laughs> อยากเล่นนี่ ก็ 23 ตุลาคมนี้นะครับไปชมได้
อ่า ครับ นะครับทุกโรงภาพยนตร์
ทุกโรงภาพยนตร์เลยนะครับกับ
ครับ
Venom
แนะนำ
The Last Dance.
ครับ